หลังจากได้ทดลองทำกิจกรรมเกี่ยวกับบอร์ด IPST-WiFi วันนี้รู้สึกเป็นยังไงกันบ้างคะ
รู้สึกสนุกสนานมากเลยค่ะ ไม่เคยทำโปรแกรมอะไรแบบนี้มาก่อนค่ะ
ก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือยามจำเป็นได้ในอนาคตค่ะ แล้วก็สนุกสนานค่ะ
เป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่และน่าสนใจมากเลยครับ
เป็นการเรียนรู้ที่สนุกสนานและสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างครับ
ก็สนุกดีครับ มีสิ่งแปลกใหม่เข้ามาเยอะเลย
ก็น่าสนใจค่ะ แล้วก็อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
หลังจากทำกิจกรรมนี้ไปแล้วมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มไหมคะ
อยากให้มีกิจกรรมนี้อีกค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์และก็สนุกสนานมากๆเลยค่ะ
อยากให้สอนการนำโปรแกรมไปต่อยอดให้มากกว่านี้ค่ะ
อยากให้ครูสอนโปรแกรมนี้เพื่อไปประยุกต์ใช้ในด้านอื่น ๆ
อยากให้คุณครูจัดกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะทั้งได้ความสนุกและได้ความรู้ครับ
ก็อยากให้ครูพาทำกิจกรรมนี้อีกครับ เพราะว่าสนุกมาก
แล้วก็หนูก็อยากให้มีกิจกรรมนี้อีกค่ะ เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์แล้วก็สนุกมากๆค่ะ